ลิงลมเปลี่ยนสถานที่ฟิตซ้อมครับวันนี้ฟิตซ้อมที่ไกรศิลปภพมือโตเตะหลายๆทีเลยดินะอ่าอยู่ดีๆขาน่ะชอบรวมกันอีกแล้วอ่าอ่าต่อยต่อยแล้วออกตีนด้วยอ่าละเออตีนหน้าตีนหลังอะเตะไป อืมนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าลิงลมซ้อมพักผ่อนที่จังหวัดกาญจนบุรีครับไกรศิระภพบ๊อกซิ่งยิม
อาจารย์ทิ้งทัวร์ทั่วไทยครับ จากค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิม วันนี้มาจับเป้าให้คุณณรงค์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมอ่ามีรายการวันที่ 3 ธันวาคมที่เวทีมวยรังสิตนะครับควบคุมโดยดาบพิบางรักครับ โดยดาบพิบางรัก
ครับ เมื่อกี้บอกอะไรปู่ม่านะ
บอกว่ามันจะอยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
มันจะอยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง
อยู่ต่อเหรอ
อ่าเอาอยู่ไปเลย
เดี๋ยวให้แม่ส่งสมุดมาให้ครับ
อ่า
อ๋อเรียนเรียนนี่เลยเหรอ
มึงเอาสักเดือนหนึ่งเลยอยู่สักเดือนหนึ่ง
เออ ปู่ม่านบอกให้อยู่สักเดือนนึงเลย บอกให้แม่ส่งไปรษณีย์มา เล่นน้ำกับใคร โอ้โห มาวันเดียวได้ใจ ขออยู่ต่ออีก เล่นน้ำต่อไม่ยอมอาบน้ำ
อืมต้องลงมาเลย
เออ ดับทิศ ดับทิศดูแล โอ้โห ที่รัก เล่นน้ำคนเดียวเหรอ
ไม่รู้มันมันเล่นกับดาบ
เนี่ยมันก็เล่น เล่นกับดาว มันที่รักมันมาขอพี่ว่าไงเดิน
มันบอกว่า พี่เขาให้อยู่ให้ ขอให้อยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง
พี่โอ้มันอ้างพี่เขาดิ
<laughs> พี่ก็เลยบอกให้มันอยู่ไปเลย มันก็บอกอยู่ไม่ได้หนังสือเรียนไม่ได้เอามา เพราะมันต้องเรียนก็เลยบอกเดี๋ยวให้แม่มันส่งมาให้
ไม่ต้องเรียน เออให้มันย้ายมาเรียนที่นี่เลย
อืมส่งไปให้แม่มันดูที่มันจะขออยู่
นี่ ลิงลม ติดใจกาญจนบุรีจะขออยู่ต่อปู่มาดไล่ออกจากค่ายเลยเนาะ
อืม ให้มาใช้ไกลไกลทีละครับ เดี๋ยวปู่ให้มึงย้ายค่ายมาใช้ไกลทีละภพเลยนะของคุณต้อม โอเคเปล่ามึงเล่นน้ำอย่างเงี้ยมึงดำแน่
เอามือปิดจมูกพี่มือปิดจมูก
เตือนจ้ะ
เอาปิดจมูกให้แบบกินอย่างเงี้ยนั่นแหละ
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยเมื่อกี้เอ้ยเหยียบปั๊บเหยียบคอแล้วตีลังกาด้านหลังอ่ะ
อืม
ที่รัก
เดี๋ยวเกมมาครับดูเกม
ใช่
มือมือปิดจมูกมันไป
เนี่ย
นะ
ไม่นั่ง ไม่นั่งแล้วเรือ ออกไม่ได้ แบบคิดดูแลอย่างดี
พูดก่อนแล้ว
ประกบเลยค่ะ
ชอบ
เออเด็กมันต้องชอบเล่นน้ำ
อะไรเด็กเด็กมันเล่นทั้งวันน่ะปล่อยมันในงานดีไกล
รักไม่หิวไหมคะเราสั่งข้าวมากินนี่ก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวไปกินอีกทีก็ค่อยไปกินด้วยกันก็ได้
ก็ได้
เนาะแล้วหนูสั่ง
สั่งมากินนี่เลยนะ
ค่ะดี
เป็นคนอื่นมาแล้ววันนี้
ไม่เหยียบไม่เหยียบตรงกลางเหยียบตรงนี้นะมันเลื่อนออกไปตามมาดูต้องเหยียบตรงคอเนี่ย
มันก็มีความสุขของมันไว้ทิ้งมันไม่ได้ถ่าย
มาบอลมาเออ
นักมวยมาส่งอาหารอีกแล้ว
เดี๋ยววางมือ
ดีจัง
โอเคอะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่เขาจมน้ำ
พี่เขาจมน้ำ
มึงจะไปขี่คอพี่เขาจมน้ำมาดิ
สวัสดีครับ อยู่ผมลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มามาพักที่กาญจนบุรีครับ
เหรอ
ไล่ไกลศิลป์บ็อกซิ่งยิมครับ
มาลอยกระทงด้วยนะเนี่ยวันเนี้ย
ครับผมแล้วก็มาเล่นน้ำเลย
มี เหรอเล่นน้ำไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เหรอ สนุกไหมอะ
สนุกครับ
โอ้ยเล่นกับใครมั่ง
เล่นกับพวกพี่เขาครับพวกพี่น้อง
พี่เขาชื่ออะไร
พี่นนท์พี่ปืนแล้วก็พี่เกมครับ
อ๋อ นักมวยด้วยกัน
นะครับ
ซ้อมมวยไหมวันนี้
วันนี้ยังไม่ได้สอบครับ
อ
กินเยือะ
ม มีกระทงหรือยังวันนี้ลอยกระทงนะเนี่ย
ยังครับผม
ไปหากระทงมานะ
ครับ
เอาให้พี่ด้วย โอเคนะ
ครับผม
ไป นอนกับพี่นักมวยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ไปเลย น้ำเปล่านะ
ครับผม
โอ้ยอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ โอ้หนูสั่งกับ
ผมมาส่งอยู่หม่องใดครับเนี่ย
ของดีแล้วค่ะ
จ้าขึ้นมาเลยจ้า
แม่นอยู่บ่ อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อกับเขาวสั่งนี่ซื้อย่างบ่ครับสั่ง
มีทุกอย่างค่ะ มีเมนูปลาทอด ปลาทอดน้ำปลาแนะนำเดิมนี้
เอ่อไป
ปลาหนึ่งมะนาวปลาทับทิมค่ะ
ปลาทอดน้ำ ปลาทับทิมทอดน้ำปลาโห
จ้า
หมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ
หมูปลาบ่
ค่ายมวยไกรศิลภพอ่า
ขอบคุณหลาย
ค่ะค่ะค่ะอืม
อ๋อ พวกพวกเผาอย่างอย่างนี้วะ
อ๋อ
บ่มี
อยากได้หยังคะ
บ่ถามมันซื่อ
มีค่ะ สั่งได้รถค่ะ
แบบเอ่อเนื้อย่างเสือร้องไห้อะไรเงี้ย
อ๋อ มีค่ะมี
นี่มาจ้ะ
ๆโอ้
มี
น้ำตก
มีเบิดเลยอ่า
มีค่ะ
ไก่ย่าง
สั่งได้ค่ะ
โอ้มีไก่ย่างมาจ้ะ
อ๋อมี
ไก่ย่างเหรอคะวันนี้แนะนำมีไก่ทอดน้ำปลาแซ่บ
ค่ะ
อ๋อ
เหรออือ
อ๋อแต่ไก่
ปีก
หือ
ย่างยังบ่มีมันเบิดเวลาแล้วเนาะ
ไก่เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลา
อ๋อ
โอ้ยดีจังเลย เดี๋ยวต้องสั่งมาให้ลุงมาด
เออเดี๋ยว
จ้า
ไปฝากเป็นค่าเป็นหิว
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ปิดครัวปิดจังม่วงครับเนี่ย
อุ้ย
อ๋อ ครัวปิดสามทุ่มครึ่งค่ะ
คุณน้ำค่ายมวยไกรศิลภพเดินมาเสิร์ฟเลยอุ้ย
เอามือออกโอ้ยโอ้ยบ่ไหนเออบ่เห็นเต็มๆเลย
นี่
บ้านอยู่ไสนี่คือเว้า
คุณน้ำ
บ้านอยู่อยู่นครพนมจ้ะ
อ๋อจะมาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้
มาเห็นงานอยู่แถวนี้มาได้ผัวอยู่แถวนี้เอาว่าง่ายๆ.